รุ่นนี้เป็นพัดลมรุ่นราคาประหยัดครับ ECOKOOL ICE ราคาประหยัดขายดีทนแล้วก็ถูกมาก น่าใช้จริงๆครับ ตัวนี้ จุน้ำต้อง สิบ ลิตร ใช้งานต่อเนื่องได้ถึง หก ชั่วโมงเลยครับ ตรงนี้เป็นที่จุถังน้ำของเรา นี่ มีมอเตอร์อยู่ข้างในด้วย เป็นตัวดูดน้ำขึ้นมา เพื่อทำสเปรย์หมอกนะครับ มันก็จะเติมนี่มันมีบอลวาล์วด้วยครับ บอลวาล์วเป็นตัวปรับ ปรับให้ออกน้อยออกมาก สามารถปรับระดับรองน้ำได้นะครับ เป็นระบบจานเหวี่ยงหนีศูนย์ คือรองน้ำก็จะออกบริเวณนี้ครับ ออกมารอบๆ ทำให้ลดอุณหภูมิได้ดีมากครับ ใบพัดตั้ง ยี่สิบสี่ นิ้วนะครับ